สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะพาเราแทงท็อปนะฮะนำทีมโดยแทงท็อปมาสเตอร์แทงท็อปแบ็คโฮแทงท็อปไทเกอร์นะครับแทงท็อปมังสวิรัตและแทงท็อปผ้าเตี่ยว <laughs> หรือว่าแทงท็อปเฮฟวี่นะครับไปลุยนะครับในส่วนของฮีโร่เอ็กปีศาจนั่นเองครับไปดวลกับฝั่งปีศาจดูซิว่าโบรอสจะสามารถทนได้มากน้อยแค่ไหนหรือเราจะสามารถผ่านโบลอสได้หรือไม่นะครับก็ต้องมารอรับชมกันนั่นเองครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะนี่ของรางวัลต่างๆนะครับหลังจากผ่านด่านที่ ยี่สิบเก้า ลำดับที่ เจ็ด ก็จะได้ของประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับการจัดทีมครับก็อย่างที่บอกไปนะฮะนำทีมด้วยแทงท็อปมาสเตอร์แล้วก็ตามด้วยแทงท็อปต่างๆและก็แอลแบ็กแมนถึงแม้จะไม่ได้อยู่นะครับในส่วนของแทงท็อปนะฮะแต่ว่าผมเอามาไว้เฉยนะครับเพราะเป็นตัวละครฝั่งฮีโร่นั่นเองครับผมไปลุยกันเลยสำหรับ ด่านนี้นะครับไม่น่าจะยากมากมายเพราะว่ามีแค่ตัวละครตัวเดียวนะครับอย่างตัวละครโบลอสดูซิแทงท็อปแบ็คโฮต่อยไปก่อนหนึ่งมาแล้วแทงท็อปไทเกอร์ซ้ำเข้าไปหนึ่งล้านสามแสนและจัดไป ultimate skill จังหวะนี้เปิดเข้าไปเก้าล้านตามเอ้ย เฮ้ยตายเลยเหรอ <laughs> โอ้ยนึกว่าจะตายช้ากว่านี้ถ้าอย่างนี้นะครับโอ้โห จบแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปลุยกับตัวปีศาจตัวอื่นต่อดีกว่าโอ้ผมคิดว่าจะช้ากว่านี้นะครับผมโอ้โหคลิปวิดีโอสั้นเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยในส่วนของอันดับที่แปดครับผมหรือว่าชั้นที่แปดดีกว่าฟุเคเก่านะครับอือหือมาไปลุยกันดีกว่าครับผม จะเป็นอย่างไรมาครับสำหรับแทงท็อปแบ็คโฮครับเตรียมตัว damage skill ใส่ฟูเคเกาโจมตีธรรมดาเปิดเข้าไป แปดหมื่นสองพัน ต่อจากแทงท็อปไทเกอร์เข้าไปหนึ่งล้านห้าแสนและระเบิดจู่โจมจังหวะนี้บัมเก้าล้านเจ็ดแสนหายไปเรียบร้อยฮะโอ้โห one shot one kill จริงๆนะครับและไปลุยกันต่อครับสำหรับตัวต่อไป แฮมเมอร์เฮดครับผมหรือว่าหัวเกียน <laughs> มหาปลัยนะครับโอ้นะฮะโลนมหาปลัยไปครับสำหรับ นี่ต่อยไปหนึ่งหมัดซ้ายตรงนะฮะจากแทงท็อปแบ็คโฮและระเบิดจู่โจมซ้ำหินเข้าไปหนึ่งทีเก้าล้านสองแสนแต่ยังไม่ตายครับถือว่าอื่นจริงๆและต่อยเข้าไปจากแทงท็อปไทเกอร์ตัวอัญเชิญนะ summon แล้วก็ตายไปครับไปอันดับที่สามครับเจอปีศาจใต้ดินคราวนี้จะรอดหรือไม่นะฮะโอ้น่าจะยากน่าดูในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับมาแทงท็อปเรียบร้อยฮะเรากดข้ามไปนะครับโอ้โหน่าเสียดายไปครับลำดับที่สี่ครับในส่วนของราชาใต้ดินไม่ใช่ฮะ พวกใต้ทะเลลึกนั่นเองครับ แทงท็อป แบ็คโฮ ต่อยหมัดขายตรงไป หกหมื่นเจ็ดพัน และแทงท็อปไทเกอร์ตามอีกซ้ำสองและมาต่อระเบิดจู่โจมเข้าไปเก้าล้านเก้าแสนเรียบร้อยผู้ส่งสารทะเลลงไปนอนแดนฮะโอ้โหสี่ kill สี่ตัวติดติดฮะห้า kill แล้วและมาต่อครับ kill ที่หกจะมาหรือเปล่าราชาน่านฟ้าเราจะสามารถชนะได้ไหมแทงท็อปไทเกอร์ครับฝั่งเราฮะเตรียมตัวไซส์เข้าไปหนึ่งล้านห้าแสนและตามด้วยแทงท็อปมาสเตอร์ระเบิดจู่โจมบึ้มเข้าไปแปดล้านเก้าแสนและเรียบร้อยลงไปนอนแดนเช่นเคยครับโอ้โหผ่านอย่างง่ายดายครับท่านผู้ชมไปครับสำหรับด่านที่หกด็อกเตอร์จีนัสครับน่าจะยากเหมือนกันนะครับเพราะด็อกเตอร์เจนัสนะครับเป็นตัวละครที่ ใช้นะครับในการอัพ damage ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผม ซัดไปก่อนฮะหนึ่งล้านสามแสนและแทงท็อปมาสเตอร์ระเบิดจู่โจมบัมเข้าไปเก้าล้านสามและเรียบร้อยฮะโอ้โหจบอย่างรวดเร็วนึกว่าจะยากนะครับผมไปต่อครับด่านที่เจ็ดมาครับ Mosquito Girl นะฮะหรือว่ายุงแดงนั่นเองครับผมไปฮะแทงท็อปแบ็คโฮครับหมัดซ้ายตรงเข้าที่หน้าท้องหนึ่งทีแต่แทงท็อปมาสเตอร์ครับทุ่มหินระเบิดจู่โจมวาบทุ่มเข้าไปโอ้โหเก้าล้านหนึ่งแสนลงไปนอนแดนเช่นเคยโอ้โห one turn kill นะฮะแบบรวดเร็วหนึ่งตัวหนึ่ง kill หนึ่งตัวหนึ่ง kill ulti หนึ่ง kill นะครับ แทบจะทุกตัวและมาแล้วครับสำหรับกอริลลาไซบอร์กในรอบนี้ตัวนี้ค่อนข้างอึดครับเป็นตัวแท้งในช่วงเริ่มต้นของเกมนี้เลยก็ว่าได้แทงท็อปมาสเตอร์ครับระเบิดจู่โจมซัดไปหนึ่งทีแปดล้านแต่ยังไม่ตายโอ้โหตัวนี้ครับรอด ultimate skill ได้และโจมตีธรรมดาแทงท็อปไทเกอร์ซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับหนึ่งล้านสี่แสนไม่รอดนะฮะไปถึง turn ที่สอง turn ที่สามครับและ Beast King ครับในรอบนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะไปลุยตัวอื่นต่อนั่นเองครับผมมาฮะ Beast King ครับถูกต่อยจากแทงท็อปแบ็คโฮครับและ ultimate skill แทงท็อปมาสเตอร์ซัดเข้าไปบัมแปดล้านแปดตามต่อยอีกหนึ่งทีหนึ่งล้านห้าแสนเรียบร้อยครับผมโอ้โหจบอย่างรวดเร็วครับนี่ฮะเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลสักนิดหนึ่งครับโอ้โหแทงท็อปนะฮะเหล่าแทงท็อปทั้งหลายนะครับก็ยังเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดและเป็นแก๊งสเตอร์ที่โหดมากๆและในครั้งหน้านะครับเราจะไปลุยในฝั่งฮีโร่กันบ้าง
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไร รอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย